ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่ามาคนเดียวไปคนเดียว ชีวิตนี้มีเวรกรรมนำมาเกิด ชาติกำเนิดนั้นมีตนเป็นคนสร้าง มาคนเดียวไม่เกี่ยวใครให้ปล่อยวาง ใครคิดตามจะมีสุขไม่ทุกข์เอ่ย ทุกชีวิตที่เกิดมาย่อมมีหนทางเดินเป็นของตัวเอง มีสุขมีทุกข์มีผิดหวังสมหวังคู่เข้ากันไป ไม่มีชีวิตใดเลยที่เกิดมาแล้วจะมีอะไรสมดั่งใจหวังไปซะทุกอย่างหรอก เจ็บป่วยและสมหวังสุขใจเศร้าใจนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดา เพียงแค่เรามุ่งหน้าก้าวเดินไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว ถ้าอะไรที่เราคิดว่าดีแล้วเราก็ทำไปทำให้ใครไม่เดือดร้อนด้วยเราก็ทำไปเลย ส่วนใครที่ไม่ได้รับผลประโยชน์จากการกระทำของเรานั้น แต่เขามีจิตใจที่คิดไม่ดีมาสบประมาทถากถางดูถูกเหยียดหยามให้ร้ายเรา อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเขาเป็นปากของเขาประเดี๋ยวเขาก็ต้องรับผลแห่งการกระทำของเขาไปทั้งหมดไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย เพราะชะตาชีวิตใคร ก็มา กำหนดให้เราไม่ได้หรอก มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นชีวิตเราก็คือชีวิตเราไม่เกี่ยวกับใคร ไม่เห็นจะต้องไปใส่ใจในคำพูดที่ฟังแล้วจะมาบั่นทอนจิตใจของเรา ให้มันเปลืองเวลาเสียเวลาเปล่าๆเพราะชีวิตทั้งชีวิตของเรานี้ เราเท่านั้นเป็นผู้กำหนดเอง ถ้าจะนำเรื่องอะไรมาใส่ใจเรา ทำให้จิตใจของเรานี้ ในชีวิตของเราด้วย หรือจะก้าวเดินไปข้างหน้าแต่ละก้าวนั้น ก็จงคิดใคร่ครวญให้ดีเสียก่อนดังคำกล่าวที่ว่า เดินหมากรุกยังต้องคิด นี่หมากชีวิตจะไม่คิดได้ยังไง เส้นทางเดินของชีวิตลิขิตไว้ บนหนทางใกล้หรือไกลไม่คงที่ อยู่ที่ทำปัจจุบันนั้นให้ดี มันจะมีอานิสงส์ตรงสู่เรา เป็นเหมือนเงาคอยติดตามไม่ห่างหาย ต้องตั้งใจรับให้ได้ไม่โง่เขลา ใช้สตินำพาชีวิตศิษย์ของเรา ไม่มีใครเขามาป่วน ควรไตร่ตรอง จะมีใคร มองเรายังไงอย่าให้ค่า หากมั่นใจใช้ปัญญาอย่าหวั่นไหว มาคนเดียวไปคนเดียวไม่เกี่ยวใคร ไม่ต้องให้ใครมาสั่งยังอยู่ดี หากมองโลกในแง่ดีก็มีค่า ใช้ปัญญามาลิขิตชีวิตนี้ ใช้จุดเด่นสร้างคุณค่าถ้ายังมี เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่าได้ลืม จงหยัดยืนอย่างมุ่งมั่นฉันทำได้ บวกศรัทธาพลังใจจะราบรื่น โอกาสมาอย่าเปลี่ยนใจไปเป็นอื่น ถ้ารู้ตื่นรีบแข่งขันอย่าลังรอ เปรียบการเดินสาย hardcore อย่าท้อแท้ ใจต้องแฟร์แค่ยอมรับอย่าสักแต่ขอ หากใจรักและมีหลัก รู้จักพอ ได้ไปต่อไม่ก่อทุกข์เพราะหยุดเป็น เราจะเห็นซึ่งทางออกของชีวิต ยังมีสิทธิ์ลิขิตทางอาจได้เห็น แม้ชีวิตจะเดียวดายหาใช่ประเด็น พึ่งตนเองเป็นสุขสันต์ดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร